กระแสละครพรหมลิขิตทางช่อง 3 ช่วงนี้กำลังมาแรงเลยนะคะ เราก็เลยอยากจะย้อนรอยค่ะ พาไปเที่ยวกรุงเก่าอยุธยาค่ะ วัดที่เราพามาเที่ยววันนี้ชื่อวัดแม่นางปลื้มค่ะ นอกจากมาเที่ยวแล้วนะคะ วันนี้เราก็ตั้งใจค่ะที่จะมากราบขอพรองค์หลวงพ่อขาวค่ะ นอกจากนี้นะคะจำได้ไหมคะ วัดนี้นะคะ น้องลิซ่าวง BLACKPINK นะคะ เคยมาเยือนแล้วค่ะ แล้วก็เคยไปถ่ายรูปกับซุ้มประตูหน้าวัดนะคะ จนเป็นกระแสเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะ กระหึ่มโซเชียลเลยค่ะ
วันนี้มาตามรอยลิซ่านะคะ มาวัดแม่นางปลื้ม นี่ซุ้มประตูตรงนี้คนจะมานิยมถ่ายตามลิซ่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบนะคะ องค์หลวงพ่อขาว ที่อยู่ด้านในนะคะ
ก่อนเข้าไปกราบองค์หลวงพ่อขาวนะคะ ก็มีประวัตินะคะ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ เกี่ยวกับวัดแม่นางปลื้มนะคะ ถ้าใครเคยดูหนังเรื่องสมเด็จพระนเรศวรนะคะ จะมีฉากหนึ่งจำได้ไหมคะ ที่องค์พระนเรศวรนะคะ ท่านร่องเรือนะคะ ร่องเรือมาแล้วเผอิญวันนั้นเนี่ยฝนตก ท่านก็เลยจอดเรือนะคะ จอดเรือเทียบกับท่าน้ำของบ้านหลังหนึ่งนะคะ แล้วก็ขึ้นไปเจอหญิงชราคนหนึ่งจำได้ไหมคะ ในฉากนั้นรู้สึกจะแสดงโดยคุณพิสมัยวิไลศักดิ์นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็คือเป็นหญิงชราตาบอด ตามประวัตินะคะก็คือวัดแม่นางปลื้มเนี่ยสร้างขึ้นในพ.ศ. 1920 นะคะ ในสมัยอยุธยาตอนต้นค่ะวัดแม่นางปลื้มนะคะ จริงๆเป็นวัดร้างนะคะ ที่องค์พระนเรศวรเนี่ยท่านทรงบูรณะให้กับแม่ปลื้มนะคะแม่นางปลื้ม ซึ่งเป็นหญิงชาวบ้านธรรมดานะคะ อาศัยอยู่ที่ริมน้ำพระนครนะคะ แต่ด้วยความที่แม่ปลื้มนะคะ เป็นคนที่มีเมตตานะคะ แล้วก็มีความจงรักภักดีนะคะ ต่อพระมหากษัตริย์ เมื่อแม่ปลื้มเสียชีวิตลงค่ะ องค์พระนเรศวรท่านก็ทรงจัดงานศพนะคะ ให้อย่างสมเกียรติค่ะ แล้วก็บูรณะวัดแห่งนี้นะคะ แล้วก็ให้ชื่อว่าวัดแม่นางปลื้มค่ะ ก็เป็นเพียงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ที่นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวเราตามเข้าไปกราบขอพรองค์หลวงพ่อขาวกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ